ที่โชว์รูมรถคุณนายเอ๋เศรษฐินีหมื่นล้านค่ะ มาดูรถคุณนายเอ๋ทำไมรวยอย่างนี้ก็ฉันเห็นแล้วอิจฉา
<laughs> ไม่ถึง หนู
นี่คันนี้ฉันก็ขอซื้อไปขับ ฉันอยากจะอวดร่ำอวดรวยจะเหมือนเธอ
Corvette ค่ะ Stingray C8 ค่ะ
สวยมากคุณผู้ชมชีวิตนี้ฉันจะมีโอกาสได้ขับไหมคุณเอ๋
มีอยู่แล้วล่ะค่ะคุณแม่ค่ะขับตอนนี้เลยไหมคะ
ขับไม่เป็นคุณผู้ชมเนี่ยอันผาด 4.0 นะคะ มีสีขาวสีดำเนี่ย อันนี้มาใหม่ๆเลยนะ
ค่ะ
ที่อื่นเขาบอกว่าถ้าหากว่าซื้อเท่ากับรอ แต่ที่นี่ซื้อเท่ากับได้รถ
ค่ะ
นี่สีดำนี่มีคนจองแล้วเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม
ค่ะเพิ่งจองเมื่อวานค่ะเป็น
แล้วก็อันนี้นี่
SC อันนี้เอาผ่านค่ะ SC และอันนี้ก็จะเป็น Vellfire Turbo นะคะ
ค่ะ
ที่ไหนไม่มีรถก็มาที่เราค่ะมีรถพร้อมส่งมอบ
มีราคาติดไว้เลยอุ้ยคันนี้สวยอ่ะพี่
ใช่ คันนี้เป็นรถไฟฟ้าค่ะรถตู้ไฟฟ้าค่ะ
ไฟฟ้าทั้งคันเลย
ทั้งคันค่ะเป็นโฟล์ค ID Buzz ค่ะ
โอ้ยคุณผู้ชมมาเลยเนี่ยสวยมากแทนไป
ค่ะอันนั้น Flying Spur ค่ะแล้วก็
โอ้โห
Mustang Mach-E ค่ะแล้วก็ Mustang 2.3 Eco Boost และอันนี้เป็น Ferrari นะคะคุณแม่ค่ะ
เฟอร์รารี่แค่เขาบอกว่าคันหนึ่งเนี่ยเมื่อฉันดูเมื่อคืนนี้ใน TikTok แล้วบอกคันหนึ่ง24
ค่ะ
ล้าน
คันนี้30 ล้านค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมฉันต้องบอกว่าเนี่ยเศรษฐีนีหมื่นล้านอยู่ตรงนี้อันนี้ปอร์เช่
<laughs> ไม่ อันนี้
ปอร์เช่นี่วัยรุ่นตอนนี้นิยมมาก
ค่ะ Cayman ค่ะ
แบบว่าพวกนักธุรกิจรุ่นใหม่อายุประมาณ 28 29เขาจะออกปอร์เช่
ค่ะ รถประจำตำแหน่งค่ะ <laughs> อันนี้เป็น
ทำเองเหรอผลิตเองเหรอ
ใช่ค่ะผลิตเองค่ะ
แต่มันวิ่งบนถนนไม่ได้สิ
ใช่ค่ะแบบโชว์รูมมันกว้างไงมันเกือบ5 ไร่
นี่ดูคุณนายเอ๋
แล้วเดินไปเดินมาก็เลยทำรถ
นางแต่งตัวเนี่ยก็แปลกที่สุดในประเทศไทยขับรถก็แปลกที่สุดในประเทศไทย มาดูตรงนี้เลย
<laughs> อัน ค่ะ
นี่ขายหรือว่าโชว์
ขายค่ะเป็นรถมือสองค่ะ
อ๋ออันนี้คืออะไรอธิบายคุณผู้ชม
อันนี้คือเป็น Vellfire ค่ะ
ค่ะ
เป็น Vellfire เดี๋ยวลงไปดูก่อน อันนี้เป็น Vellfire
มีราคาอยู่ตรงนี้เลย
ตัว ใช่ค่ะไฮบริดนะคะเป็นรถปี 20 ค่ะ E4 ค่ะอันนี้เป็นมือสองค่ะ
เป็นรถมือสองแต่ว่าสภาพดีนะ
ดีมากวิ่ง 30,000 กว่าโลเองค่ะแล้วก็มีชุดแต่งโมเดลลิซ่าด้วย ค่ะ
แล้วก็อันนี้
พวกนี้เครดิตดีฟรีเงินดาวนะคะไม่ต้องใช้เงินดาวเลย ค่ะอันนี้ก็เป็นเอาผาดเหมือนกันค่ะมือสอง
เอาผ่านไปกันแล้วนี่
และนี่ก็ มาเจซี่ค่ะโตโยต้านะคะมือสองแล้วก็ฮุนไดอันนี้ลูกค้าเพิ่งจองเมื่อเช้า
ทำไมฮุนไดมันขายดีอะพี่ทั้งที่แบรนด์มันก็ไม่ได้ดังนะ
คืออเนกประสงค์ด้วยค่ะแล้วก็ ราคาถือว่าย่อมเยา อาฮะแต่ถ้าเทียบในเรื่องของสมรรถนะหรือความนุ่มนวลเนี่ยมันยังไงมันสู้ผ่านไม่ได้อยู่แล้ว
เขาบอกว่าถูกกว่าอันผ่านประมาณเป็นล้านเนี่ยจริงไหม
ใช่ค่ะใช่
อันนี้เข้าไปดูรถมือสอง
ได้เลยค่ะอันนี้จะเป็นอาคารหนึ่งฝั่งนี้จะเป็น
ขึ้นรับ จูงฉันหน่อยคุณเอฉันขึ้นไม่ไหวต้องขามือ
ฝั่งนี้จะเป็นรถมือสองทั้งหมดค่ะ
ฉันขึ้นไม่ไหว
ได้ค่ะ คุณแม่บอกว่าคุณแม่เวลาคุณแม่นอนไม่หลับคุณแม่จะมาเปิดดู
ใช่
เสียงเอ๋มันกล่อมให้หลับเหรอคะคุณแม่
ไม่ใช่ค่ะมันจะน่ารำคาญ
<laughs> แต่ก็ดูใช่ไหมล่
อันนี้ทำไมมันแปลกดีอะคันนี้คืออะไรอะล้อมันสวยมาก
อันนี้มินิคันที่แมนค่ะ
เหรอ
เป็นรถมือสองค่ะ และอันนี้ก็จะเป็นโฟกนะคะบิทเทิลนะคะรถมือสองเหมือนกัน
อ๋อ อ่า คือรถเขาว่าเป็นรถแบบคล้ายๆรถคลาสสิกนะพี่
ค่ะ
โชว์รูมพี่มีแต่รถสวยๆอะ
ค่ะ
ชมดู
อ่าฮะคันนี้ก็จะเป็น Carrera นะคะ S นะคะปี 2019
แต่ว่าในโชว์รูมพี่เนี่ยสีขาวเยอะเลยเนาะ
เยอะค่ะเพราะ
เพราะมันขายง่ายใช่ไหมพี่
มันเป็นสียอดนิยมค่ะคนซื้อเยอะแล้วเวลาขายมันก็ปริมาณก็จะเยอะ
อ๋อ อันนี้เข้ามาฝากขายหรือว่าพี่ซื้อเงินสดมาขายเลย
ก็มีทั้งเงินสดแล้วก็มีทั้งฝากขายค่ะ
อ๋อถ้าฝากขายเกิดคุณผู้ชมเขาดูเขาอยากมาฝากเขาต้องจ่ายอะไรยังไงคะพี่เอ๋คะ
ค่ะ ไม่ต้องจ่ายเลยค่ะก็แค่โทรเข้ามา 0866681999 นะคะ add Line @AEYauto แล้วเราประเมินราคาให้คือก่อนจะมาให้ไปเช็คราคาที่อื่นก่อน
อ่า อ่า
นะคะเพราะยังไงซะเราให้ราคาแพงกว่าเขาอยู่แล้ว
ต้องเซ็นสัญญาไหมพี่เอ๋คนเอามาฝากขาย
มีค่ะมีต้องเซ็นสัญญาแล้วต้องนำรถมาให้เราตรวจสอบก่อนด้วยก่อนที่เราจะฝากขายถ้ารถไม่สวยจริงเราไม่รับ
อ๋อ อ่า อ่า
แล้วก็ต้องเป็นเจ้าของจากเจ้าของรถนะคะเต็นท์นายหน้าไม่รับเลย
อ๋อแต่รถพี่สวยๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวไปดูทางโน้น
นะคะ สวยเหมือนเอค่ะ
สวยก็เธอจ้ะ <laughs> อ่า
<laughs> อันนี้ไทยคานค่ะคุณแม่
อ่า
รถไฟฟ้า
ไฟฟ้าทั้งคันเลย
ใช่ค่ะและนั้นก็จะเป็นคเยน
เอาแล้วถ้าเกิดมันมีปัญหามันไม่มีศูนย์ใน
สามารถ
ประเทศไทยอ่ะพี่
ก็ เข้าที่ AEY ได้ AEY เรามีเครื่องมือใช่ค่ะศูนย์อยู่ข้างหลังเดี๋ยวพาไปดูสต็อกรถใหม่ด้วยค่ะข้างหลังอีกเต็มเลยค่ะรถใหม่ค่ะแล้วตรงนู้นข้างหลังเนี่ยก็คือรถใหม่ทั้งหมดเลยนะคะด้านนี้
อ๋อพี่มีศูนย์เหรอ อืม นี่รถพี่โอ้โห นี่ค่ะ
นี่คือสต็อกรถนะคะ
อันผ่าทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์บริการนะคะแล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือคือครบนะคะ
นะ อ่า คือบอกคุณผู้ชมว่าถ้าคุณผู้ชมซื้อรถนอกที่คุณเอ๋ import เข้ามามาที่ศูนย์นี้ซ่อมได้
ใช่
ไม่ต้องไปหาศูนย์ที่ไหน
ค่ะ ค่ะแล้วก็มีอู่ซ่อมสีด้วยนะคะ
นะแล้วก็มีคนก็บอกอ้าวถ้าฉันอยู่ต่างจังหวัดจะซื้อกับคุณเอฉันไม่ต้องเอารถไปลากมาเหรอถ้ามันเกิดปัญหาชนเชิญอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าเป็นโตโยต้านี่สามารถเข้าศูนย์โตโยต้าได้เลยนะคะใช่ค่ะแต่ถ้าเป็นพวกรถนำเข้าพวกนี้ยังไงต้องเอาเข้ามาที่นี่เรา
ได้เลยนะคะ อันนี้เท่าไหร่พี่เอสวยมาก
คันนี้ลูกค้ามา service ค่ะนานแล้วค่ะ
มา service แปลว่ามาใช้บริการ
ใช่ค่ะ
การดูแลการรักษารถ
ลูกค้าซื้อรถจากที่อื่น
ค่ะ
นะคะลูกค้าซื้อรถจากที่อื่นแต่ว่าก็เอามาให้เอ service เพราะเห็นบอกว่า service ที่เขาซื้อมาแล้วมันไม่โอเค
อ๋อ
ก็เลยเอามาให้เอ service ค่ะฝั่งนี้นะคะจะเป็นสต็อกรถใหม่
คันนี้กี่ มาดูนี่มาดูนี่
นี่ค่ะด้านนี้
แต่อันเนี้ยรถคลาสสิกพี่
คุณแม่นี่ปลานิลมันคลอดลูกด้วย
ฉันจะมาดูรถว่าเธอรวยเป็นคุณนายหมื่นล้านเธอก็จะให้ฉันมาดูปลานิลลูกน้องฉันคือเลี้ยงมีบ่อใหญ่ๆ
นี่หนูเลี้ยงเอาไว้ดูกันเอง
นี่นางอวดเลยตายไม่ได้ที่บอกมันหาว่าทรมานสัตว์
แล้วก็เนี่ยมันคลอดลูกอันนี้ก็สต็อกนะคะสต็อกรถใหม่
แล้วคน อันนี้เป็นรถอันผาดรถใหม่นะเนี่ยคุณนายหมื่นล้านตัวจริงนะคะคุณผู้ชมไม่ใช่แบบพวกโกหกตอแหลมาขายแล้วก็แบบพอเขาวางเงินจองก็ให้เขารอเป็นปีไม่ใช่นะ
ค่ะไม่ใช่ค่ะ
เพราะมันมีปัญหาไงที่คนเขาแบบไป
เยอะค่ะเยอะ
ในโซเชียลอะไปรับจองแล้วก็รออีกปีนึงอะไรเงี้ยไม่มีของให้เขาแต่นี้มีเลย
ค่ะ ค่ะ
ซื้อแล้วมีเลย
ก็ ของเอถ้าเอเป็นคนชัดเจน ถ้าใครติดตามเพจเอจะรู้ว่าเวลาเอไลฟ์เนี่ยเอพูดตรงๆ มีก็คือมีไม่มีก็คือไม่มี
แต่ว่าของพี่เอเนี่ยส่วนมากจะเป็นรถหรูหมดเลยนะ
ใช่ค่ะ
รถคลาสสิกนะรถแบบรถเก๋งธรรมดาคันหนึ่ง3-4
ค่ะ
แสนไม่มี
ค่ะ
ไม่มีขายแต่รถหรูหมดเลย
เนี่ย นี่ก็เวลไฟ40
เนี่ยมาที่รถไฟฟ้านี่เลยนะที่ของนางสี่ไร่ติดหน้าถนนใหญ่รถไฟฟ้าเศรษฐบุตรบำเพ็ญ
นี่ค่ะ รถไฟฟ้าค่ะ
เนี่ยดูว่านางยิ่งใหญ่ขนาดไหนนางรวยจริง เป็นเศรษฐีหมื่นล้านตามที่แม่พูดจริงแล้วก็เป็น
<laughs>
working woman เป็น super woman
แต่หนูก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมนะคะ หนูก็เรียบง่าย หนูก็เป็นคนเรียบง่ายอยู่แล้ว
ใครที่อยากจะซื้อโทรมาเลยนะ 02-587-4666 นะโทรมาเลยโทรมาเลยก็จะมีพนักงานรับโทรศัพท์
ครับ ค่ะ ค่ะ
งั้นเราลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ